พระศาสดาตรัสบอกไว้ตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว พระมหากัสสปะเนี่ยบอกว่าทำไมแต่ก่อนเนี่ยสิกขาบทไม่มีเนี่ยพระอรหันต์มีมากมาย แต่เดี๋ยวนี้สิกขาบทมีมากแต่พระอรหันต์มีน้อย พระศาสดาบอกว่า เมื่อหมู่สัตว์เลวลง เราช่วงเนี้ยครับ อยู่ในยุคขาลงของมนุษย์ มนุษย์จะมีศีลธรรมเสื่อมลงเรื่อยๆ นะครับ หมู่สัตว์กำลังเลวลง ศาสดาจะต้องบัญญัติวินัยบัญญัติสิกขาบทออกมามากขึ้น ซึ่งก็ทำให้ความเป็นอรหันต์นั้นลดลงน้อยลง ดังนั้นเหตุปัจจัยก็คือ หมู่สัตว์กำลังเสื่อมลงครับ และจะเสื่อมลงจนกระทั่งมนุษย์อายุเหลือสิบปีครับพระศาสดาพยากรณ์ไว้ จากปัจจุบันร้อยปีเดิมเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้ว มนุษย์มีอายุ แปดหมื่น ปี พระพุทธเจ้านามว่าวิปัสสีมาตรัสรู้ สามสิบเอ็ดกัปที่แล้วพระเจ้านามว่าสิกขีมาตรัสรู้ ระยะนั้นเกิดมีพระเจ้าเกิดมาเป็นระยะระยะมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอายุร้อยปี มนุษย์อายุร้อยปีพระพุทธเจ้านามว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ชื่อสมณะโคตมะเนี่ย ได้มาตรัสรู้ และจากนั้นเนี่ยมนุษย์จะอายุลดลงไปเรื่อยๆเหลือสิบปี เครื่องสังเกตผู้หญิงอายุห้าปีจะมีบุตร กุลเชษฐาปจายนธรรมความเคารพกันตามฐานะอ่อนน้อม สูงต่ำจะหมดไป มนุษย์จะกินอาหารประเภทหญ้า เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยอาหารปลานี่จะหมดจากโลก เกิดการสมสู่สัมส่อนเรียกสัมมเพศ เหมือนกับแพะแกะไก่สุกรช้างโคม้า ทุกคนจะมีอาวุธในมือฆ่ากันราวกับเนื้อกับปลา และพระองค์บอกจะเกิดสัตถันตรกัปเนี่ยฆ่ากันตายตลอดเจ็ดวัน จะหลงเหลือมนุษย์อีกเพียงเล็กน้อย ที่รอดจากการฆ่ากันตลอดทั้งโลก แล้วเริ่มฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ มนุษย์ก็อายุยืนขึ้นยืนขึ้นกระทั่งถึง แปดหมื่น ปีอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้านามว่าเมตเตยะจะมาตรัสรู้ นี่เป็นอย่างนี้ครับ